มี Wi-Fi ให้เล่นฟรีนี่ดีนะคะ
ค่ะ
อ๋อ หาสูตรขนมอยู่เหรอคะเนี่ย ทำให้แฟนเหรอ
พอดีว่าวันเกิดเขาอะค่ะ
อุ้ย ดูยากยากจะทำได้เหรอคะ
พอดีว่าจบกอร์ดองเบลอมาค่ะ เอ้า ว่าจะชวนออกไปหาอะไรกินเก๋ๆชิวๆข้างนอกกันน่ะ
เฮ้ยไม่เอาอะ วันหยุดงี้รถติดจะตายขี้เกียจวนหาที่จอดด้วย
คอนโดเราอะมี iShuttle นั่งออกไปต่อรถไฟฟ้าง่ายจะตายนะ
ไม่ต้องไปหรอก iCondo เราเก๋สุดแล้วเนี่ยไปทำอะไรเก๋กัน อ้าว งง ก็ ออกกำลังกายไงไป พอดีช่วงนี้กะว่าจะฟิตๆนิดนึงอะ ถ้ากล้ามเหี่ยวเดี๋ยวกิ๊กหายหมด โอ้ย โอ้ย เจ็บ ครับคุณแม่
ไงคุณลูกเขย นี่ซื้อของขวัญวันเกิดให้ลูกสาวแม่หรือยัง
ฮะ อ๋อ วันเกิด คุณแม่แค่นี้ก่อนนะครับ วันเกิด จ้าเอ๋ อ้าว ไปไหนอะ
ทำไรอ่ะ
หุย Happy birthday I love you นะ คิดว่าเราลืมมาดิ
ขอบคุณนะ
แทนคำขอบคุณขอก่อนหนึ่งที ล็อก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 
แต่วันนี้ไม่ใช่วันเกิดเรา ไปจำวันเกิดกิ๊กที่ไหนมาคะ
อ้าวไม่ใช่เหรอ <laughs> แม่จำผิดอ่ะ
เหรอคะ
เออวันนี้วันเกิดน้องแกนี่ เดี๋ยวแม่รีบโทรไปเลยดีกว่าเนอะ
ค่ะแม่
เอา ยังไง เป็นไงเชื่อเรายังว่าเราไม่ได้โกหกอ่ะ
ใช่ ไม่ได้โกหก แต่เธอก็จำวันเกิดเราไม่ได้อยู่ดีนั่นแหละ นี่
เดี๋ยวก่อนนะ วันนี้วันเกิดน้องเธอใช่ป่ะ
อืม
อ้าวงั้นมันก็วันเกิดเราด้วยดิ อ้าวเราต้องเป็นฝ่ายได้ของขวัญนี่ไหนของขวัญนะเอามาเลยเร็วเอามาเลย มาเลย โอ้ อ๋อ ให้รอก่อนแล้ว รอด้วย
เริ่มต้นชีวิตแบบ i หวานๆแบบนี้ที่ iCondo จาก Property Perfect